เฮ้ย โอ้โหกว่าจะเคลียร์งานเสร็จ แล้วนานเหลือเกิน เฮ้ยทำไงดีเนี่ยจะทันหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน โหวันนี้เรามีนัดไปทำงานด้วยนี่นะโอ้ เดี๋ยวก่อนนะนายลิ้นจี่ก็ น่าจะ ออกไปนอกเมืองนะวันนี้ เรารีบไปดีกว่า งานด่วนจำนวนจำกัดนี่พี่เอกเตรียมรถมาแล้วอ้าว นี่พี่เอกเอารถมาแล้วจ้า นี่ snowmobile ปื๊ด ไปไปไปรีบไปดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะ ว่าแต่ว่า เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนนะ ขอจิ้มดูอีกทีดิ ตรงไปแล้ว ขึ้นเนินด้านหน้า เลี้ยวขวาบ้านหลังสีแดง เฮ้ย โอ้อย่างนี้นี่เองไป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 ต่อกันดีกว่าทุกคน งานใหม่งานใหม่งานตื่นเต้นและท้าทาย คุณลุงแก่ๆคนนั้นเขียนไว้ว่าอย่างนั้นนี่เอ้ยเลย เฮ้ย บ้านหลังนี้ละมั้ง น่าจะใช่เนาะ เอาละ ขับรถเข้าไปจอดดีกว่า ว่าแต่ว่า เรามาชุดนี้ได้ไหมเนี่ยปุ๊กปิ๊กว่าไงอะ ไม่รู้ดินุชก็ลองเข้าไปดี เอางั้นเหรอปุ๊กปิ๊ก งั้นเดี๋ยวพี่เอกเข้าไปแล้วนะ กดออดก่อนดีกว่า หุยข้างในมีคนทำงานด้วยอ่ะ สวัสดีครับ
ใครมาจอร์ด เดี๋ยวนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
เข้าไปแล้วนะ
เชิญเข้ามาได้เลยค่ะ
อ้าว คุ้นๆนะเนี่ยคนเนี้ย
โอ้ย หน้าตาคุ้นๆ เอ้า พี่เอกเหรอ
เอ้ยพี่ฝนเนาะ
เออ
ยังไง
ยังไง
เฮ้ยพี่เอกมาสมัครงานน่ะในนั้นเขาบอกว่าเจ้าของธุรกิจเป็นคุณลุงนี่นะ
เอาพี่เอกเองเหรอ
จีก็พี่เอกเองไง
คุณลุงเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนมาสมัครงาน ไม่อยากรู้นะเนี่ยว่าเป็นพี่เอกอะ
ใช่เขาส่งเมลมาหาพี่เอกด้วยแหละแล้วก็ที่สำคัญคือ เขาบอกว่ามีแค่วันนี้วันเดียวอ่ะ
เขาส่งเมลไปเหรอ ทำไมพี่ฝนได้เป็นจดหมายอะ
พี่เอกเขาไม่รู้อ่ะดิพี่ฝนอาจจะชอบเขียนจดหมายเปล่าเขาเลยให้จดหมาย
เอาเหรอ
โอ้
มาทำงานด้วยกันก็ดีแล้วเนี่ย ว่าแต่
แล้ว
ใส่ชุดนี้เหรอ
ไม่รู้ดิแล้วคุณลุงเขาไปไหนอะอยู่เปล่าวะ
คุณลุงเขาไม่อยู่เขาไปส่งของ
หรอเขาเป็นใครอะแบบ รับจ้างเป็นซานตาคลอสเงี้ยหรอเห็นหน้าปกเป็นรูปซานตาคลอสหัวเราะอะ
พี่ฝนไม่บอกพี่เอกหรอก
เฮ้ มีความลับกระทั่งพี่เอก
เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวพี่ฝนพาพี่เอกขึ้นไปข้างบนบ้านนะ มีชุดให้เลือกเยอะมากเลยอะแล้วก็ให้พี่เอกเปลี่ยนชุดเอาแบบหล่อๆนะ
อ้าว เฮ้ยแล้วชุดนี้มันไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้คุณลุงซันต้าเขาอุ๊ยไม่ใช่คุณลุงซันต้าสิ
ฮะ
คุณลุงเขากำชับมา เฉพาะเลยว่าถ้าจะมาทำงานในร้านเนี้ยให้เปลี่ยนเสื้อผ้าด้วย
เอาไปพาไปดิ
เอาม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 าตามมาตามมา
พี่ฝนไปไหนอะ
ทางไหนเนี่ย
นี่ตกลงมาทำงานกี่วันแล้วเนี่ย
เพิ่งมา
เฮ้ยแล้วเพิ่งมานี่ทิ้งคนเพิ่งมาไว้ในร้านให้สอนงาน
มาเร็วมาเร็ว
ให้มาสอนงานกันเนี่ยนะ
เอามาทางหน้ามาทางหน้า
โหบ้านหรูนะเนี่ย
นี่มาทางนี้มาทางนี้ดิทางนี้ทางนี้
ไปทางไหนอะเอานี่ห้องนอนเข้ามาไหมอะ
ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า
ห้องไหนอะ
เนี่ยห้องน้ำนี่นะเดี๋ยวพี่เอกเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าข้างในนะพี่ฝนจะลงไปเฝ้าร้านข้างล่างก่อน
เอาเหรอ โอเคแล้วเปลี่ยนเป็นแบบไหนอะ
เอาแบบชุดหล่อๆนะชุดหล่อๆเอาเข้ากับพี่ฝนนะ
หล่อๆเข้ากับพี่ฝน
ใช่ใช่เห็นพี่ฝนใส่ชุดนี้เปล่าอ่ะ
อ้าวแล้วแดงกับเขียวมันไม่เข้ากันเหรอ
ก็ได้นะ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนเป็นสีแดงก็ได้อ๋อต้องเป็นธีมวันคริสต์มาสด้วยนะ
แล้วรีบๆล่ะ
เอ
เร็วๆเข้านะ
อเดี๋ยวโอ้โห เข้าห้องน้ำหน่อยปวดฉี่ <laughs> ทำไมฉี่ท่านี้อ้าว ชุดอยู่ไหนนะขอดูชุดหน่อยดี ชุดอยู่ที่ไหนกันเนาะ เจอแล้ว ต้องเป็นธีมนั้นด้วยเหรอโอ้โห ธีมเหมือนพี่ฝนเลยเหรอโอ้มีชุดแบบนี้ด้วยนะ เนี่ยเหรอ มีอย่างอื่นอีกไหม อืม อืม อืมเฮ้ยโอ้โหเท่ดีอะ แต่ว่ามันไม่เข้ากับเราเลยนะ เดี๋ยวก่อนนะ ชุดแบบนั้นเหรอ แบบนี้เหรอ โอ้ ไม่ค่อยดีนะ เรียกว่าชุดไหนมันก็เหมือนเหมือนกันละมั้ง เฮ้ยอันนี้ก็เท่ดีนะ เป็นสีแดง โอ้โห ต้องออกเป็นแนวซานตาคลอส โอ้ หายากเหลือเกิน เรียกว่าเอาชุดนี้ละกัน ชุดที่มันแขวนอยู่นี่แหละ ชุดใครก็ไม่รู้ เฮ้ยใส่ได้ดูพอดีเลยนะ ตอนแรกว่าจะเอาสีเขียวแต่พี่ฝนบอกย้ำนักย้ำหนาว่ามันไม่ได้ เสร็จแล้วลงดีกว่า
พี่เอกเสร็จยัง ลงมาได้แล้วรอนานแล้วเนี่ย
มาแววมาแววอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยยืนอยู่เนี่ยเห็นปะ
ไหนอะเอ้าโอ้โหยืนตัวแดงแล้วนะเฮ้ยแล้วไปเอาของเขามากินทำไม
เฮ้ยกินนิดกินหน่อยคุณลุงเขาไม่ว่าหรอกพี่ฝนหิว
ทำไมพี่ฝนทำอย่างนั้นน่ะ
นิดหน่อยนิดหน่อยนะ
โห
พี่เอกมานี่เร็วพี่ฝนเหนื่อยแล้วพี่เอกมายกของมา
ไปไหนกัน ยกของอะไรอะ
เนี่ยมาตรงนี้มาตรงนี้เนี่ยยกกล่องของขวัญเนี่ยนะ
เอ้า
เนี่ยยกอย่างนี้นะแล้วก็เอามาวางไว้ข้างหน้า ขนมาไว้ให้เต็มเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่เอกต้องทำหน้าที่ขนของขึ้นรถเลื่อนน่ะ
ให้พี่เอกไปขนของขึ้นรถเลื่อนเหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวพี่ฝนจะยืนคุมเคาน์เตอร์ตรงนี้เอง
จริงดิแล้วทำไมต้องเป็นขนของขึ้นรถเลื่อนด้วยอ่ะ
ก็มันเป็นหน้าที่พี่เอกไงคุณลุงเขาบอกมา
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
อย่าเถียง
โอ้กลายเป็นพี่เอกมาโดนใช้แรงงานแล้วพี่ฝนกินลูกอมเฉยเลย โอ้โห
อร่อยดีอ่ะอร่อย ทำไปทำไปอย่าบ่นนักนะ เป็นรุ่นน้องอ่ะต้องทำตามรุ่นพี่รู้เปล่า
อย่างนั้นเลย
ขนไปขนไปเร็วๆเข้า
โอ้ขนจนหมดร้านแล้วมั้งเนี่ย เอานี่กล่องหนึ่งใครมาวางเกะกะเต็มร้านได้หมดเลย
พี่เอกขนเสร็จยัง
นี่กำลังขนอยู่
ตืดตืด ตืดตืดเอ๊ะใครโทรมาเนี่ยจอร์ดเบอร์แปลก
โอ้โห ฮัลโหลฮัลโหล
ๆฮัลโหล
ฮัลโหลโอ้โหโหโหอันนี้ลุงเอง
สวัสดีค่ะ เฮ้ยคุณลุงเฮ้ย
ฮะ
คุณลุงมีอะไรเหรอคะ
ช่วยขนของขึ้นเรือให้ลุงด้วยลุงกว่าจะกลับอีก2 ชั่วโมงเลย
ขนของขึ้น อะไรคะ
เลื่อนสำรองอะเลื่อนสำรอง
เลื่อนสำรอง
ใช่เลื่อนสำรอง
แล้วมันอยู่ตรงไหนเหรอคะ
อยู่โรงรถอีกฝั่งนึงอะจ๊ะ
ให้หนูขนของขึ้นไปอย่างเดียวเหรอคะ
ขนของขึ้นไปอย่างเดียวนะแต่ว่าไม่รู้ลุงจะไปช้าหรือเปล่าถ้าไม่ทันยังไงก็ไปส่งตามใบสั่งของแล้วกันเนาะ
อ๋อคุณลุงจะให้หนูไปส่งของขวัญให้เหรอคะ
โอ้ยหลบเครื่องบินเจ็ตโอ้แค่นี้ก่อนนะลูกโอ้เครื่องบินแถวนี้ขับไม่ค่อยดูตาม้าตาเรือเลย
โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้แย่แล้วสิคุณลุงระวังตัวนะคะ พี่เอก
ฮะ
มีเรื่อง
เรื่องอะไรอะ
ใหญ่ด้วย
อะไรอะ
ตามมาทางนี้เร็ว
ทางนี้ไหนอะ
ทางนี้ทางนี้
อ้าวแล้วไอ้ของขวัญเนี่ย
เอามาด้วยเอามาด้วย
มาแล้วอยู่ไหนอะ
มานี่เลย
อ้าวเฮ้ยมีเลื่อนด้วยเหรอ
จะบอกว่า พี่เอก
ว่าไงอะ
คุณลุงคนนั้นน่ะที่เขาบอกให้เรามาทำงานที่เนี่ย
ทำไมอะ
เขาเป็นซานต้า
เฮ้ยโกหกแล้วซันต้าตายไป400-500 ปีแล้ววันนี้
ไม่ได้โกหกพี่ฝนน่ะเห็นตัวเป็นๆแล้วเขาก็ขับเลื่อนอันนี้ไปส่งของขวัญต่อหน้าต่อตาเลยล่ะ
อ้าวแล้วนี่เราต้องทำอะไรอ่ะเอาของขวัญมาใส่เลื่อนให้เขาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แล้วล่ะเมื่อกี้ลุงซันต้าเขาบอกว่าเขามาไม่ทันน่ะเอาไปส่งของขวัญแถวเอเชียมาเร็วเข้าพวกเราต้องรีบทำหน้าที่นี้นะไม่งั้นน่ะเด็กๆทั่วโลกเขาอาจจะไม่ได้ของขวัญก็ได้
โอ้โหแล้วขับเป็นเหรอเลื่อนเนี่ยพี่ฝน
พี่ฝนขับไม่เป็นน่ะพี่เอกขับก็แล้วกัน
พี่เอกขับเป็นแต่ snowmobile เหมือนกันมั้งมา
ไปเร็วพวกเรา
เดี๋ยวเก็บของขวัญก่อน
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเร็วๆเข้า
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเจ้ากวางเลนเดียวขับให้มันดีๆนะพี่เอก
พี่กำลังพยายามอยู่นะเอาไงดีอะ
อุ้ยสุดยอดเลยอ่ะสุดยอด
โอ้โห ทำไมกวางเลนเดียว เลื่อนกวางเลนเดียวมันมีปุ่มเป็นร้อยขนาดนี้โอ้โหอะไรเนี่ย
โอ้ยสุดยอดมากเลยอ่ะเวอร์วังอลังการมากเลยนี่พวกเราจะกลายเป็นซานต้ากับซานตี้แล้วเหรอ
เดี๋ยวพี่เอกโทรหาน้าชอบก่อนน่าจะคล้ายๆกับไอ้นี่นะ น่าจะคล้ายๆกับ เฮลิคอปเตอร์เลย
โอ้ย
ฮัลโหลครับน้าชอบ
อะไรเหรอ มีธุระอะไร
คือเวลาจะสตาร์ทคอปเตอร์ครับผมจำไม่ได้แล้วว่ากดตรงไหนอะ
ก็กดปุ่มแดงๆอ่ะแค่นั้นแหละ
แล้วเวลาจะให้
แค่นี้ก่อนนะแค่นี้ก่อนนะ
ฮะ
ไม่ว่างไม่ว่าง
เอา
กดปุ่มแดงๆปุ่มเดียวแล้วขึ้นแล้ว
น้าชอบ ทำกันซะแล้วพี่ฝน เราก็ไปกันทั้งอย่างนี้เลยแล้วกันนะ
แน่ใจนะพี่เอกว่าขับเป็นน่ะ
ไม่รู้เขาบอกให้กดปุ่มแดงๆปุ่มเดียวเฮ้ยขึ้นแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยทุกคน
เอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เฮ้ย ไปได้จริงๆด้วย
เฮ้ยเฮ้ยไปได้จริงๆอ่ะ
เฮ้ยพี่ฝนมันมีปุ่มสีแดงกระพริบอยู่เนี่ยบวกกับลบเนี่ยพี่เอกกดบวกแล้วกันนะ
เฮ้ยพี่เอกเอาดีๆนะ
บวกเฮ้ยไปข้างหน้าลบอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลบอ่ะ
อ๋อลบถอยหลังเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย อย่างนี้พี่เอกไปรอดแล้วโอ้
เอ้ยเป็นแล้วเป็นแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวดึงคันโยกผิดโทษทีโทษที
ย พี่เอกขับให้มันดีๆหน่อยจอร์จกลัวนะเนี่ย
ไปกันดีกว่าพี่ฝน
ไปเล
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
ย เย้
เอ้ย
ว่าแต่เราจะไปไหนกันอะ
นั่นน่ะดิเราจะไปไหนกันเนี่ย